ดีลของเอ็มบูโม่นะฮะเป็นยังไงแล้วก็ดีลของวิกตอร์โยเคเรสอัปเดตไปถึงไหนแล้วคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปก่อนนะฮะเอวาชาบูนะฮะชาบูแสนอร่อยนะครับผมตั้งอยู่ที่สุขุมวิทหนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะซอยแบริ่งยี่สิบสามนะครับผมสนใจจองคิวติดต่อเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยนะครับผมอ่าเรามาเริ่มที่ข่าวของโยเคเลสก่อนแล้วกันนะฮะโยเคเลสตอนนี้ก็ล่าสุดนะฮะประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนได้ออกมาพูดถึงประเด็นของโยเคเลสนะครับผมซึ่งผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าเขามึนๆงงๆหรือเปล่ารู้สึกว่าเขาแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะเขาได้ออกมาพูดว่าเขาจะไม่บอกว่าค่าตัวของโยเคเลสเท่าไหร่นักเตะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันเท่าไหร่เนี่ยแค่ฟังแค่นี้ผมก็เริ่มงงแล้วแต่ผมบอกได้เลยวิกตอร์โยเคเลสจะไม่ย้ายทีมในราคาหกสิบบวกสิบโอเคเข้าใจได้โกงราคาเข้าใจได้ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะเราให้ความสนใจและเกาะติดสถานการณ์นะฮะผมเห็นนักเตะอย่างเมนดี้อายุน้อยนะฮะน้อยกว่าวิกตอร์โยเคเลสเนี่ยแค่หกเดือนนะครับผมก็ขายได้หกสิบห้าล้านยูโรนะฮะทางด้านของคุณย่าที่ย้ายมายูไนเต็ดนะก็จบไปด้วยราคาที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโรเขาบอกว่าประมาณว่าเทียบว่าอายุก็เท่ากันนั่นแหละยี่สิบหกเท่ากันทำไมโยเคเลสจะแพงกว่านั้นไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าวิกตอร์โยเคเลสสามารถย้ายทีมได้ ตรงนี้นะฟังไว้นะฮะ เว้นแต่เขาจะมีเอเย่นที่แย่ที่สุดในโลกนี่คือการตบหัวแล้วนะฮะ ซึ่งผมไม่เชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะเอเย่นของเขาคือหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในโลกรูปหลังแล้วนะรูปหลังแล้วนะ คืองงผมงงกับเนี่ยคำพูดเขามีแค่นี้นะครับผมก็งงว่าทำไมเขาถึงพูดแบบแปลกๆอ่ะมันเหมือนกับตบหัวลูบหลัง ดูแบบไม่ค่อยรับผิดชอบดูแบบ เออไม่รู้อ่ะไม่ไม่เข้าใจความหมายของเขาเหมือนกันนะฮะว่าสิ่งที่เขาออกพูดจะสื่ออะไรคือเข้าใจในประเด็นที่ว่าเขาต้องการเงินที่มากกว่านั้นอันนั้นเข้าใจอยู่แล้วแต่ไอ้ประเด็นอื่นๆเนี่ยเหมือนมันแขวะนักเตะตัวเองหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีข่าวมาว่า Sporting Lisbon ไม่ได้ปิดโอกาสที่จะให้โยเคเลสมาที่ Manchester United นะฮะมันจะมีหลายข่าวที่บอกว่ามีปัญหากับอาโมริมอะไรอย่างนี้แล้วทำให้ไม่อยากจะส่งโยเคเลสให้แมนเชสเตอร์แต่จริงๆเขาบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกับอาโมริมอาโมริมจบกับเขาด้วยดีย้ายออกมาด้วยความโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะฮะอันนั้นก็จบประมาณนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามารออัปเดตของดีลนี้กันอีกทีนึงนะครับผมส่วนทางด้านของเอ็มบูโมที่เรายื่นไปรอบสองก็คือยื่นไปที่ห้าสิบห้าบวก เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับผมซึ่งโอเคแหละว่ามันคงจะไม่พอที่เขาต้องการผมว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะต้องการแบบหกสิบบวกจุดๆๆแน่นอนเนี่ยผมว่าเลขนี้จะเป็นเลขที่เบรนท์ฟอร์ดเขาต้องการแน่ๆนะฮะหกสิบ หกสิบ up อาจจะจบที่หกสิบห้า หกสิบหกหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะฮะก็คาดว่าโรมาโน่ก็ได้ออกมากล่าวว่าดีลนี้เราก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะฮะไม่ต้องตื่นตระหนกว่าเราจะไม่ได้เขาดีลนี้จะจบได้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันขาดแค่เงื่อนไขอะไรต่างๆนิดๆหน่อยๆเพื่อเหมือนกับซ่อมแซม สัญญานะฮะพอทุกอย่างมันกลมกลืนเบรนท์ฟอร์ดโอเคก็ here we go ประมาณนั้นนะครับผมก็เราก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรกันมากนะฮะกับดีลอะไรแบบนี้แล้วก็ปล่อยวางรอจบว่าจะเป็นยังไงนะฮะจบจะจบแบบสวยๆหรือจบแบบงงๆว่าไม่ได้เฉยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูติดตามกันอีกทีนึงนะฮะสำหรับสองดีลนี้นะครับผม ซึ่งหลายๆคนนะพอบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเล่นตัวขนาดนี้ไม่เอาดีกว่าผมมองว่าเอ็มบูโมเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดซัมเมอร์นี้แล้วนะฮะไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบเท่าเขาแล้วเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วราคาก็ไม่ได้เวอร์ถึงขนาดแบบแปดสิบล้านปอนด์อะไรอย่างนี้เนาะคือราคามันก็พอจับต้องได้แล้วก็มีความกระหายกระเฮี้ยนกระหือรือในการจะมาเล่นกับยูไนเต็ดมากๆผมว่าเขาครบสมบูรณ์แบบคืออยู่ในฟอร์ม peak ด้วยแล้วก็ peak ขึ้นเรื่อยๆทุกปีด้วยนะฮะ ก็คาดว่าไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบเท่าเขาแล้วและผมว่ายูไนเต็ดก็เห็นสิ่งนี้ก็เลยจะตื้อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตและมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ